เอ เอหนูวาลิ หนูวาลิขา คุยกับแม่เหรอลูกเหรอ ยิ้มให้แม่เหรอคะ หนูยิ้มให้แม่เหรอคะลูก ฮะ หนูลูกสาวใครอะคะ หนูลูกสาวใครลูก ฮะ ใครเก่งลูก ลูกสาวแม่เก่งใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูกอ่ะหนูเก่งใช่ไหมลูก หนูเก่งใช่ไหมคะลูก เหรอลูกเหรอ ฮะ แม่รักหนูไง แม่รักหนูไง หนูรักแม่หรือเปล่า หนูรักแม่หรือเปล่า ว้า รักแม่เหรอลูก หนูรักแม่เหรอลูก เหรอคะ โอ้โห หนูรักแม่เหรอคะลูกขา เหรอคะลูก หนูรักแม่เหรอคะลูก อ่า แม่ก็รักหนูไง แม่ก็รักหนูไง